ทำไมถึงควรซื้อ New Mitsubishi Mirage นะครับผม พลังข้างในไปให้สุดนะครับ มากับสโลแกนของ Mitsubishi Mirage นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ เจ็ด เหตุผลทำไมต้องซื้อ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ อืม คันนี้แบบ หล่อมาก คันเล็กน่ารัก เหมาะสำหรับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆ วัยรุ่นที่ต้องการรถคันแรก ครับผม หน้าหล่อๆมาเลย แบบนี้ เหตุผลที่หนึ่ง ราคา เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ด สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ ในรุ่นของเกียร์ธรรมดานะครับผม และ ห้าแสนเก้าพัน บาท ในรุ่นของเกียร์ออโต้นะครับ ซึ่งตัวท็อปก็อยู่ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าเป็นรถที่ราคาถูกมากนะครับผม เหมาะมากๆเลยกับการใช้ใช้งานนะครับในเมืองนะครับผม เหตุผลที่สอง ทำไมเราต้องซื้อ Mitsubishi Mirage คันนี้ ก็คือมันประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถ Eco Car นะครับ ใช้ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม แล้วถ้าขับในเมืองก็ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรนี่มีให้เห็นแน่นอนนะครับผม เหตุผลที่สาม เหตุผลที่สามนะครับ เราต้องไปดูกันที่ด้านหน้านะฮะ นั่นก็คือหน้าใหม่นะครับ Mitsubishi Mirage หน้าใหม่นะครับ จะเห็นว่าหล่อมากๆนะครับผม นั่นก็คือ Advanced Dynamic Shield นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี คมสวย โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับผม โอ้ พร้อมไฟตัดหมอกด้วย ครับ เหตุผลที่สี่ล่ะ ช่วงล่างครับผม ช่วงล่างแบบดีมาก คันนี้เลย ผมเอาไปขับ อืม เหยียบร้อยยี่นะฮะ เบาๆนะครับ โอ้โห นิ่งมากๆ ร้อยสิบ ร้อยยี่ แบบ โอ้โห ไม่คิดว่ามิราจจะทำได้ แต่ อื้อหือ ถ้าคุณได้ลองขับ มาทดลองกันที่โชว์รูมผมได้เลย แบบสุดยอด นอกจากนั้นนะครับ วงเลี้ยวอ่ะ แคบมาก อยู่ที่ สี่จุดสี่ นะครับ ในตัวเริ่มต้น แล้วก็ตัวท็อปและตัวรองท็อปจะอยู่ที่ สี่จุดหก นะครับ โอ้โห คล่องตัวมากในเมืองขับสบาย แบบ ไม่มีอะไรที่จะคล่องตัวไปกว่านี้แล้วนะครับ เล็กน่ารัก แถมยังคล่องตัวนะครับผม เหตุผลที่ห้านะครับ ออปชั่น ระบบอำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ระบบ Cruise Control นะครับ ระบบ อ่า ของพวงมาลัย Multi Function นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านใน มันจะเป็นแบบนี้ นี่ พวงมาลัยสวยมาก ปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็มาพร้อมกุญแจอัจฉริยะ ซึ่งสามารถนำกุญแจใส่กระเป๋าของเราไว้ แล้วก็เปิดประตูได้เลยนะครับ อ่ะ ยังมีอะไรอีกด้านหน้า จอ จอด้านหน้านะครับ นี่ตัวเริ่มต้นมีจอมาให้แล้วนะครับ พร้อมระบบ Android Auto และระบบ Apple CarPlay นะครับผม ว้าว เกียร์ ซี วี ที นะครับผม เหยียบไปเรื่อยๆเลย แบบว่าขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่า เราแบบไต่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ รถก็จึงยังนิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ โอ้ไปได้อะไปได้ทุกที่อะ มิราจอะ นี่ พับกระจกไฟฟ้านะครับ พอล็อกปุ๊บกระจกก็พับทันทีนะครับ ซึ่งในจะมีในตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับผม นอกจากนั้นระบบความปลอดภัยมีเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ ระบบป้องกันการโจรกรรมนะครับ ระบบเบรก ระบบล็อกเบรกนะครับ เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ อี บี ดี แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ออกตัวทางลาดชันคือ โอ้โห ไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะไหลนะฮะ ก็ระบบเสถียรควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ โอ้โห ระบบแบบเยอะจริงๆ เยอะไม่ไหว อ่ะ แล้วเรามาดูเหตุผลที่หก ว่าทำไมเราควรซื้อ New Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ นั่นก็คือห้องโดยสาร เดี๋ยวผมจะเข้าไปลองนั่งดูนะครับ อืม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับเนี่ย ผมอะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ เออ นี่ลืมบอกว่ามีที่ตั้งแขนมาด้วยแบบนี้ แต่ถ้าซื้อแบบ อ่า เพิ่มตรงกลางก็ได้ เพิ่มแบบเป็นที่ตั้งตรงกลางนะครับ แต่นี่แบบนี้แถมนะครับผม เบาะหนังในตัวท็อป เป็นลายผสมกับผ้านะครับ นี่ headroom เหลือเยอะมาก legroom ก็เหลือนะครับ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ คือแบบ อื้อหือ นอกจากนั้นเบาะยังสามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ ด้วยนะครับผม อ่ะ เราไปเปิดประตูข้างหลังดูกัน นี่ ฟึบ อ่ะ หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็จะพับได้ หกสิบสี่สิบ แต่ผมไม่ค่อยสะดวก <laughs> ในการถือกล้องแล้วก็พับไปด้วย แต่คือพับได้ครับ อืม อันนี้ก็สายเปิดได้คล้องเอาไว้ อย่างนี้นะครับ อืม อ่ะ เหตุผลที่หกของเราก็คือห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ นั่งได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าใหญ่รถคันเล็กแต่ห้าคนหกคนยังอัดกันไปได้เลย ถือว่าสุดยอดจริงๆใน Mitsubishi Mirage ของเรานะครับผม ด้านหลังก็นี่มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็สปอยเลอร์หลังมันจะดูแบบเฮ้ยดูดีขึ้น ดูดีขึ้นมากๆ เป็นรถเล็กที่แบบดูดีอ่ะ สวยเลยแหละ คือออกแบบกันชนหลังมาใหม่อย่างเงี้ย มันหล่ออ่ะ มันหล่อแบบหล่อมากๆอ่ะ หล่อหรือน่ารักดี อ่ะได้หมดอ่ะ มาพร้อมล้อแม็กด้วยครับในตัวท็อปเนี่ย ล้อแม็กสิบหกนิ้วแบบ two tone ว้าว ว้าวมากๆ และเหตุผลที่เจ็ดล่ะครับ เหตุผลสุดท้าย เหตุผลสุดท้ายที่คุณต้องซื้อ Mitsubishi Mirage นะครับ นั่นก็คือโปรโมชั่นนั่นเองครับ โปรโมชั่นตอนนี้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนลดนะครับผม ของแถมนะครับ ซื้อตอนนี้นะครับ เราแถมไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่า อ่า บำรุงรักษาฟรี ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ให้เลือกระหว่างบัตรเติมน้ำมันกับบำรุงรักษาฟรี ห้า ปีนะครับผม บำรุงรักษาฟรี ห้า ปีมีอะไรบ้าง ค่าอะไหล่ ค่าน้ำมันเครื่อง ค่า maintenance ต่างๆ เข้าฟรีไม่ต้องจ่ายนะครับ ใน Mitsubishi Mirage นะครับผม โปรนี้แบบคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเล็กๆน้อยๆของการเข้าศูนย์ทุกๆครั้งนะครับผม รับประกันไปเลย ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ นอกจากนั้นยังมีฟรีค่าแรง อ่ะ ฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราเอ่อสามารถโทรหารถลากให้ไปลาก อ่า ในระยะ สี่สิบ กิโลเมตร ไปยังศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน ห้า ปีนะครับผม ไม่มีอะไรคุ้มค่าไปมากกว่า มิราจคันนี้แล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็ม ระบบ อ่า ชุดแต่งจัดเต็ม ส่วนลด โปรโมชั่นจัดเต็ม ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครสนใจ Mitsubishi Mirage นะครับ หรือว่าจะเป็นรถ Mitsubishi รุ่นอื่นนะครับ นี่เป็นรถ Test Drive ของ อ่า ศูนย์ของเรานะครับ Mitsubishi Impression ก็สามารถเข้ามาทดลองขับ หรือว่าเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นอื่นๆ พูดคุยเรื่องส่วนลดการจัดไฟแนนซ์กันก่อนได้นะครับ อ่า สามารถเข้ามาชมรถกันที่โชว์รูมได้นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุอ่าใต้คลิปนะครับ ผมจะใส่เบอร์โทรนะครับ แล้วก็ชื่อของผมเอาไว้นะครับ เผื่อใครต้องการที่จะซื้อรถหรือว่าติดต่อสอบถามนะครับ ก็ตามเบอร์โทร แล้วก็แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย